มาดูวิถีหมอลำนะคะก็จะเป็นห้านหมอลำได้ขนมารถหนึ่งเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะ ทีมงานเพิ่นจะเฮ็ดจากชั่วโมงได้เสริมเสียตั้งเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาไว้กัน เฮ็ดแบบว่าหยุดเต็มที่จากชั่วโมงจ้าเวทีน่ะ บ่มีใครตอบ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นบ่กำหนดจ้า คันเร่งเต็มที่เด้อค่ะแต่ว่าคันเจ้านายเพิ่นมาเพิ่นกะสิเฮ็ดเร็วกว่านี้อยู่ อันนี้เพิ่นเจ้านายเพิ่นบ่มา <laughs> คันงานบ่ไกลเพิ่นก็มาจะจ้อก็ได้อยู่จ้า เรามาดูกันนะคะ เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อเพิ่นจะรู้แล้วนี่ขนไปไว้ไสแน่เนาะเครื่องมีเครื่องหยังมื้อนี้จ้างหมอลำมาแบบคณะใหญ่เลยเด้อพี่น้องถามมาม่วนนำกันเด้อมื้อแลงเด้อ ฮ้อนนี่เขาห่มกัน นี่พุ่นน่ะ แล้วค่อยสิไปหาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นกินคาบเบิ่ง จากเหล็กหยังตัวเหล็กหยังเนาะ ฮ้อนๆชีวิตหมอลำ อันนี้บ่แม่นชีวิตหมอลำบ่ได้นะชีวิตคอนวอย <laughs> หมอลำเพิ่นจะมารถเพิ่นต่างหาก พี่น้องไปเบิ่งการทำงานงานของเพิ่นเพิ่นจะรู้ตั้งใส่ตั้งใส่ตั้งใส่ อันนี้หมอลำจ้างมาในราคา สองหมื่นห้าพัน เด้อค่ะเป็นหมอลำซิ่ง วงดนตรี เป็นดนตรีสด สองหมื่นห้าพัน รีวิวห้านหมอลำจะผ่านบ่พี่น้อง ฮะเพิ่นจะรู้จุดเนาะ ตั้งเอาตั้งเอาตั้งเอาไปเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อนึงขั้นตอนแรกเพิ่นจะวางอันนี้ก่อนเนี่ยค่ะ วางเหล็กก่อนเนาะค่ะ ดูผ่านไปสิบเจ็ดนาทีค่ะเป็นห้านหมอลำแล้วตอนไหนเนาะ โอ้มันเฮ็ดเร็วเว้ยพี่น้อง มันเฮ็ดเร็วเร็วค่ะ อ้ายแบบย่ออยู่ป่ะเนี่ยหรือว่าเต็มเลยย่อให้ละตี ขนาดแบบย่อแล้วเนี่ยพี่น้องเด้อ คันว่าย่อนี่เราเฮ็ดใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ด้วยสถานที่นะคะมันก็กว้างอยู่แต่ว่ามันอยู่ในเขตในเมืองถ้ามันทำใหญ่กว่านี้เดี๋ยวลำโพงมันจะไปอยู่ตรงหน้ากระจกเนาะ นี่ค่ะ เออแบบย่อก็ดีแล้วล่ะไม่ต้องเอาใหญ่หลายดอก ใหญ่ไปกับแดนเซอร์สี่คนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่แหละพอดีนี่งามล่ะพอให้ลำโพงหนึ่งดัง อุ้ยลืมข่าว <laughs> พี่มอนมันเอาเหล็กตำนาหนู บึดเดียวที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ ประมาณยี่สิบนาทีพี่น้องเป็นฮ้านหมอลำล่ะที่จริงแล้วอันนี้หนึ่งสองสามสี่ช่องหนึ่งมันสิประมาณเมตรครึ่งกับประมาณหกเมตรแต่ว่าเรากางสูงสุดสิบสามเมตรสิบสี่เมตรสามเมตรก็ได้แล้วแต่ราคาที่จะเว้ากันเนาะค่ะและแต่ราคาที่จะพูดกันนี่ราคาดนตรีสดบ้านใกล้ๆกันสองหมื่นห้าถ้าอิเล็กโทนก็ติดต่อไปได้แล้วค่ะแต่ว่าสาวเฉิมบ่บอกดอกว่าวงใด <laughs> เขาเป็นฮ้านแล้วตอนนี้น่าคืนไปเต้นได้เลยเด้อนี่ฟ้าอากาศเป็นจังไดเนาะไหลหนีก่อนเด้อเดี๋ยวหามาเบิ่งบนตั้งเหล็กอันนี้ยี่สิบนาทีแรกเป็นฮ้านละเหลือตั้งลำโพงอีกไปหาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นกันเป็นฮ้านแล้วผ่านไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลยคือเก่งแท้ตอนนี้ก็บอกง่ายแล้วน่ะเนาะตอนนี้ก็บอกง่ายแล้ว
อุ๊ยยังเหลือออกอีก
บ้า
จองห้องบ่ได้
อันที่จริงนี่ตามราคานี่อีกสองอันสองอันนี้เลยบ่เนี่ยจ้า
แม่น
เมตรครึ่งบ่เนี่ยซองนึงน่ะนี่นะนั่งร้านน่ะ
ซ่องละมัน
เมตรกว่า
ซ่องซ่องละจักเมตรเลยว่ะสี่ห้องมันเจ็ดเมตรว่า
อ๋อสี่ห้องมันเจ็ดเมตรตี
ประมาณสิบสองเมตร
เมตรหกสิบเนาะเมตรเจ็ดสิบโอ้สูงแท้แบบเนี่ยเนาะกดว่าน่ะคือสูงแท้
เอาลงก็ได้เลยครับ
บ่บ่ได้ว่าลงมาเบิ่งอยู่นี่นะกดว่าคือสูงดีแท้สะดอกพูดอ่ะบึดเดียวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเห็นบ่จ้าคอนไว้หกคนเพิ่นเฮ็ดบึดเดียว
ผู้จัดการครับ
เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อเอาห้าคนกับผู้จัดการผู้หนึ่งบ่จ้า <laughs> นี่เด้ผู้จัดการเพิ่นรอเด้อเสื้อสีแดงนี่เราเป็นคนคุมงานเออแง่ให้เบิ่งแน่อยากเห็นคุณน่ะบึดเดียวนึงนี่แหละเนาะแล้วเราค่อยหาผ้าขาวให้เพิ่นกินนี่แป๊บเดียวก็แล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเร็วมีคนเฮ็ดเวทีบ่จ้าอยู่นี่น่ะหนูจะซื้อสั้นเดียวน่ะมันงบประมาณจักบาทมีคนเฮ็ดขายบ่โอ้นี่ที่จริงมันต้องอีกสองซ่องผู้ใดเนี่ยพี่น้องอีกสองซ่องเวทีเพิ่นจะเป็นอันสิบสามสิบสี่สิบห้าเมตรแต่ว่าด้วยพื้นที่เนาะแต่ว่าสูงสูงพุ่นน่ะใหญ่เพิ่นเฮ็ดบึดเดียวดูค่ะพุ่นน่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกบึดเดียวนึงเด้พี่น้องคอนวอยเพิ่นเก่งอยู่เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วรถออกไปเรียบร้อยที่จริงก็น่าจะออกตั้งนานแล้ว <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ผ้าม่านผ้าสากบ่บัดเนี่ย ผ้าม่านบ่พี่ก็ติดบ่ โอ้กินข้าวกินน้ำก็นะ โอ้ยใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดย่อมาสองย่อสามเมตรนี่เนี่ยพี่น้องเนี่ย ลำโพงตัดออกอยู่บ่จ้าหรือลงเต็มคือเก่า ลงเต็มนะจ้าลำโพงตัดตะเวทีออกเพิ่นบอกว่าเหล็กน่ะต่อขึ้นไปสูงก็หันกันได้ถ้าว่าย่านตกลงมาทับคอหอย ประเทือล้มมาเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเวทีเหลือแต่เพิ่นใส่อย่างก็ฉากผ้าม่านเนาะค่ะเหลือแต่ตกแต่งนะหาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นกินก่อนมาเนี่ยค่ะ อาหารมาแล้วจ้า โอ้ยปัญญานคอยบอกเพิ่นคือบ่หนีหมด What you like something ยากแล้ว
เอาค่ะมาเอาพักนะ
อ๋อผักเหรอคะ เราเอาหมาอ่อนล่ะคือบ่มาหวาน
พักหลาย
ว่าสิได้ดิ่งเนาะนี่น่า
ไปไปไป
คอนวอยเนาะค่ะเพิ่นก็สิกินข้าวกินน้ำยังมื้อแล้วเพิ่นก็กินอีกตอนเด้อเพิ่นก็กิน นี่อยู่จังซั่นล่ะ กินจะคาบจ้ามื้อนึง พอเจ้าละติ กินหมดมืออีหลีนี่เฮานี่เนาะ ไอ้ลาบหัวช่วงนี้เพิ่นไม่กินเด้อจ้าบ่มีลาบหัว เพิ่นไม่กินลาบหัวช่วงนี้ เอาอีหยังเออเปิดเอารถด้า เปิดเอา
ขอบปุ้นด้วยขอบปุ้นด้วย
เพิ่นก็คือจะว่าเออไปงานใดก็ได้กินแตะขับปุ่น
เดี๋ยวบนนึงเฮ้ย ไป
โอ้ thank you ค่ะเผ็ดไหมคะ
ไป
ข้าวเหนียวอ่อนๆจ้าส้มตำเผ็ดเผ็ด คอนไว้กับที่ห้องคู่ป้าคู่ป้าเขาอ่อนๆกับตำที่เผ็ดเผ็ด คอยเบ้าดีหลายยุสบอหัวคอยคือหึงก็เห็นอย่างพี่แต่หึงเลย
เสียบเสียบ
โอ้ยคอยร้อนๆไปเด้อ ฟางรถได้หรือได้ ลูกค้าถึงด้วยดอกเนาะ อ่อนๆตำบักหุ่งสร้างคนเหล่าบ่เผ็ดกินได้บ่บุญเนี่ยเอาลองซีมดูล่ะสิไปตำให้ไหม อืม ขาดยังอีก บ่รู้เนาะ โอ้ยเพิ่นกินจากบึดกันเด้อค่ะเรียบร้อยแล้วพูนเสิร์ฟแล้วหาไปเก็บบัดเนี่ย ร้อยแล้วบัดเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะสรุปแล้วมื้อนี้เฮาจ้างเวที ต้อยมิวสิกแต่ว่าก็เหลือผ้าม่านเด้อค่ะนะผ้าม่านสองอันนี้ยังบ่ได้ใส่เนี่ยลาวผ้าม่านเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่เพราะว่าบัดเทื่อ คุณนายฝนมาค่ะหมายถึงว่าฝนเด้อพี่น้องเด้อ เวทีเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนเย็นเราก็หลังจากพระเพิ่นมาให้พร แล้วก็เพิ่นมานั่นน่ะเนาะค่ะแล้วก็แม่นหมอลำเพิ่นก็จะขึ้นประมาณหกโมงเด้อพี่น้องเด้อ หามาม่วนมาซื่นนำกัน อืมทางนี้เพิ่นกำลังจะเฮ็ดเนาะค่ะ ประดับปราสาทผึ้งปราสาทเนาะเพิ่นเอิ้นปราสาทปราสาทผึ้งสามกองอันเด็กพี่น้องถามหาแม่เตี้ยเราอยู่ไสเราอยู่กองบุญค่ะ <laughs> เพิ่นอยู่กองบุญจ้านี่เด้เพิ่น เอฟ ซี ถามหาแต่แม่เตี้ยว่าอยู่ไสซั่นแม่เตี้ยอยู่หม้องเพาะบุญเนี่ยค่ะ <laughs> อยู่นี่เมิดมื้อเลยเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
เด้อเอาบุญน้ำกันเด้
มาเอาบุญบ้านพี่มรค่ะนำกันกับคุณยายเนี่ยล่ะอันนี้แม่พี่หนุ่ยเด้อค่ะแซ่บเสยสู่คุณแม่นะคะก็จะมาเพาะบุญพี่ละ
อ นี่มันบาโถ
<laughs> มาซอยผู้ใหญ่กันค่ะ
มันเหนียวตัวเนี่ย
เสียบดอกเผิ่งซั่นเพิ่นบอก
ว่างเลยก่อน ค่ะดอกเพิงค่ะ
อ่ะเรามาเสียบสิคะ โอ้เทียนตัวนี้มันนะเทียนขี้เผิ่ง
นี่เขาเอิ้นดอกเพิงเอา
แต่แซ่บนี่เนาะ
กินแม่ มันไม่หัวกินเอาแกะแกะ
<laughs>
แล้วพ่อแกหลายมันปักตีน
ผ้าอันนี้เนาะมันมันปัก
ล้อมไม่ล้อม
อืม เบิ่งลองเบิ่งดูเพิ่นปักจั่งใดแม่เตี้ย
นี่มันปักขึ้นหลังเนี่ย ปกติแล้วคันอยู่บ้านเฮาก็จะเอาขี้เหม็นใส่นี่เป็นดอกให้แว่
เอาแล้วแห้งที่เกา
อืม
อันนี้ก็ได้คือกันบ่เป็นหยังบ่เบื่อ
ละยาย ไม่ใช่จังสี่ล่ะ
บ่ไป
เวลาเราโอ้มาใส่
เสียบซอยเพิ่นกันค่ะ
ขันมาใส่เพิ่น
งาม
มานั่งเฮ็ดนำผู้เฒ่ากันค่ะ มาเสียบดอกเผิ้งมาฝอยเรื่องเห็ดปวกกับพ้องกันเห็ดปวกออกมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกออกแล้ว เสียบอันนี้จักบึดกันค่ะเขาเอาไปเบิ่งเพิ่นประดับเนาะค่ะ
คนได้สองกิโลก็จะได้หลาย
หลายเต็มบ้านพู้นน่ะ จะลองขึ้นไปเทิงเวทีสิพี่ไฟจะซัดหนูไหม
ไม่ซัดหรอก
ยังไม่เสียบใช่ไหม โอ้ย โอ้ย บึ้มลงนี่เถอะเด้อว่ามีหยังอันหยังสิขึ้นไปเทิงเวทีสิไปสัมภาษณ์นัก มีหมอลำอ้วนทอหนูปะหมอลำอ้วนก็นี่มีปะ <laughs> ใกล้จะแล้วแล้วต้นเนี่ยคุณอ่ะผู้มันมักซักมึงด้วยคุณถ้าแม่นแล้วแล้วหนูจะเป็นคนร้องเพลงคนแรกได้อยู่ที่เนี่ยเนาะแซ่บอยู่บ่แนวกินน่ะเพิ่งหิวบ่บ่แม่นสีเขียวแซ่บกว่าเนาะเพิ่นมักสีแดงว่ะเพิ่นก็สิว่าสาวเสริมขึ้นมาเซลอันคอนวอยค่ะก็แม่นอีหลีล่ะผ้าม่านยามมื้อเว้นดูเก่าเนาะยามมื้อคืนใครแน่แล้วฤดูกาลหน้าเพิ่นบอกแล้วค่อยสิเปลี่ยนเนี่ย
และอันนี้แหละ เอาจนมันขาดไปแล้ว
<laughs> เพิ่นกำลังเฮ็ดอันหยังก็ล่ะค่ะพุ่นน่ะ เสียบปราสาทเพิง ถ่ายไปทั่วนะค่ะบรรยากาศในงานนี่ล่ะพุ่นแม่ครัวกะซุมแซวกันอยู่พู้นค่ะกินเล่นกันไปเนาะพี่น้องเนาะซุมแซวเล่นกันไปในบ้านพี่มรนะ บ้านเพิ่นสร้างมาหลายสิบปีสามสิบปีละ บ้านกว้างใหญ่ดีพื้นที่หลาย หมอลำคือยังบ่มาฮอดเวลาแล้วตอนเนี้ย หมอลำรับงานตอนบ่มื้อนี้น่ะ อ้ายเรามีห้านเดียวบ่ เรามีห้านเดียวบ่หรือเรามีหลายสุดอยู่ โอ้ มีหลายสุดมีงานกลางวันบ่มื้อนี้น่ะ วันนี้ไม่มีใช่ไหม นักร้องคงจะมีอยู่เนาะ ถ้านักร้องเมียมันก็เหงาเด้ บอกว่าอย่ารับงานยามมื้อเว้น ปัดให้เพิ่นพร้อมเหรอ เอาจริงๆก็สูงอยู่นะพี่น้องนะพุ่นละจักหน่อยแขกเพิ่นก็มาล่ะลงไปก่อนได้ขึ้นห้านเวทีน้ำเพิ่นจักเทื่อนึงคันบ่ได้เป็นอันสาวเสริมบ่ได้ขึ้นเด้นี่ ซ้อมไว้บัดเทื่อเฮามาเปิดงานเนาะค่ะ ลงมาก่อน ตอนนี้แม่ครัวกำลังวุ่นวายกับการเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ลาบปลาก่อนจ้ะลาบส้มพุ่น ปลาลาดเก็บปอบเนาะ พุ่นน่ะ แต่ว่ายังบ่มีแขกเลยค่ะมีแต่แม่ครัวก่อนตอนนี้แม่ครัวหิวข้าว <laughs> บุญใหญ่ซั่วสิแล้วพี่น้องค่ะ นี่นี่นี่เบิ่งแต่ละหน้าแต่ละคนเพิ่นเอิ้นว่าบุญเด้เนี่ยบุญบุญบุญอันนี้อันนี้ก็บุญใหญ่เนี่ยบุญใหญ่
ใหญ่ค่ะ หน้าก็ใหญ่
<laughs> คนหน้าใหญ่เพิ่นว่าวาสนาดีอืม แม่น
ใส่เต็มแล้วแซ่บ
คนหน้าน้อยน่ะเป็นหนี้ธกสเพิ่นว่าน่ะ <laughs> คนหน้าใหญ่วาสนาดีบ่มีหนี้บ่มีสิน
ไปหาแม่บ่ไปหนีเขาก็สอเด้อ
เอาเพิ่นอยู่ข้างหลังมันคือเบปากใส่เด้ <laughs> โอ้ยม่วนซื่นหัวเสียพี่น้องสาวเสริมมักมักเวลาได้เว้าได้จากับคนหรือว่าผู้ใดก็ได้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ล่ะมื้อนี้ก็คงมาซอยบุญเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อเฮอสาวเสริมพาไปเก็บเห็ดปวกเพราะว่าอยู่บ้านสายรายงานมาแล้วว่าเห็ดปวกออกหลายเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สาวเสริมมาพี่น้องเด้อค่ะ